สา มัง เย กัน ตา เม ตา โก สา ลา ขอกราบ พ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ มันไม่ได้จบลงเลยนะ เพราะว่าเอาแค่สองท่อนก็พอเดียว เพราะว่าการเวลาก็ล่วงไปแล้ว แค่นี้แหละขอ ขอบพระคุณแล้วก็ ขอบคุณที่ ให้โอกาสสุดท้าย คืนสุดท้ายแล้ววันนี้ คืนนี้ก็คืนต่อไปคงจะไม่มีแล้วก็อาจจะ ปี ต่อไป อาจจะไม่มีแบบนี้อีกเพราะว่าท่าน ก็ล่วงลับไปแล้ว พวกกับผม คงจะ พอมาสามีจิกรรมอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเหมือนที่ท่านได้กล่าวมาแล้ว ว่าพวกผมพวกอาตมาเนี่ยมาทุกครั้งก็ ท่านก็ส่วนใหญ่ก็ให้อาตมานี่แหละตลอดไม่ว่าจะเป็นสวรรณสามก็ดีแล้วก็อะไรต่างๆเช่น มิตรีเมสซีอะไรก็ตาม เพราะอย่างนั้นคงจะ รบกวนเวลาญาติโยมแล้วก็ หลวงพ่อแค่นี้ก็ขอกราบขอบคุณแล้วก็ขอบคุณ
ครับก็ ไม่คาดคิดนะครับว่าจะ ได้ พระสามิจิปฏิปันโนนะครับจากกัมพูชานะครับซึ่งด้วยความสำนึกในกตัญญูกตเวทีธิดาบุญที่หลวงพ่อท่านเคย นิมนต์ท่านนะครับ ที่ท่านเคยมากราบหลวงพ่อบ่อยครั้งและผมก็เคยได้ยินนะครับท่าน มาหาหลวงพ่อแล้วก็หลวงพ่อก็จะให้แหล่ให้ฟังนะครับแล้วก็เป็นบุญตาบุญใจที่เราได้ฟังนะครับเพราะ ตั้งแต่ลุงสำริดเกิดมาก็คงไม่เคยได้ยินเนาะนะครับและตอนนี้ก็จะให้พระคุณท่านพระครูสุทธิวรยานนะครับได้กล่าวขอบคุณท่าน พระนิสิตนักศึกษากัมพูชาทั้งหมดและก็ ถวายปัจจัยนะครับเป็นกรณีพิเศษแก่พระเดชพระคุณท่าน และกราบนิมนต์พระครูสุทธิวรยานครับได้กล่าวขอบคุณพระสงฆ์นิสิตนักศึกษาเขม นครนะครับ ทดสอบ
ขออนุโมทนา ในบุญกุศลเจตนาของเพื่อนสหธรรมิก ที่ได้มา เยี่ยมศพ มาทำสามีกิจกรรม ส่งศพหลวงพ่อมงคลวัฒนคุณ แต่ผมในฐานะเป็นศิษยานุศิษย์ เช่นเดียวกับ